สวัสดีค่ะ ที่นี่คือรีสอร์ทเวเนเชียนนะคะ หรือเวนิสจำลองที่เมืองมาเก๊านี่เองค่ะ นี่คือเป็นรีสอร์ทที่ ระดับ 6 ดาวเลยค่ะ ซึ่งคือตกคืนละไม่ต่ำกว่า 6,000 บาท เดี๋ยวเกสจะพาไปดูห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ห้องรับรองที่นี่นะคะ โอเคค่ะ เชิญมาค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ซึ่งอาจจะมีของรกไปนิดนึงคือว่ากิ๊กได้ใช้งานไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ในห้องน้ำนะคะจะมีทั้ง shower และก็มีแบบ brush นะคะ ซึ่ง ดูจากเฟอร์นิเจอร์ที่ทำนะคะ เป็นทองเหลือง ค่อนข้างมูลค่าสูง และในห้องน้ำนะคะจะประกอบไปด้วย โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะที่จะมี ทิชชู่ มีกระจกที่แบบขยายหน้าเรานะคะ แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมให้ ซึ่งหรูมากค่ะ แล้วส่วนด้านนอกนะคะก็จะมีกระจก เนี่ยค่ะ นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจก มีประตู แล้วเปิดออกมาก็จะเป็น ห้องสุขานะคะเห็นแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลย อยากจะแบบ อยากจะอยู่สักเป็นเดือนๆเลยค่ะ แล้วนี่จะเป็นแบบเหมือนสำหรับห้องสวีทนะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าเป็น2อ่างนะคะ แล้วก็จะมีกระจกแบบขยายให้ จะประกอบด้วย กระจกบานใหญ่ๆค่ะ ที่ทำให้เราแบบ เห็นเต็มตัวนะคะ และกระจกในห้องน้ำนะคะ จะมีทั้งหมด3ด้านนะคะ คือด้านซ้าย ด้านบัชนะคะ แล้วก็ด้านหน้า ก็คือตรงอ่างล้างหน้า แล้วก็ด้านขวามือนะคะ คือตรงประตูห้องสุขานะคะ เดี๋ยวเกดจะพาไปดูห้องนอนค่ะ เชิญตามมาค่ะ นี่นะคะ ห้องนอนของ รีสอร์ทเวเนเชียนนะคะ เป็นไงบ้างคะหรูไหมล่ะ วู้ <laughs> แล้วห้องนี้นะคะจะประกอบไปด้วย ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครไม่สังเกตก็คงจะไม่รู้นะคะ คงจะนึกว่าเป็นห้องอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ค่ะ ที่นี่นะคะจะ เป็นรีสอร์ทที่พิเศษอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใครก็คือ มีโต๊ะรีดผ้า มีเตารีดผ้าให้แขกได้ ใช้บริการกันนะคะ
ซึ่งเตารีดผ้าเก็บอยู่ข้างในตู้นะครับ
ซึ่งตอนแรกเตารีดผ้าเก็บอยู่ข้างในตู้นะคะ แต่คือว่าเกตเอามาใช้ค่ะ ก็เลยออกมาข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ แล้วเกตจะพาไปดูห้อง ลำลองนะคะ ห้องพักแขก ขอประทานโทษนะคะ คือในห้องนี้มีทีวี2ทีวีนะคะ นี่คือทีวีตรงตู้ห้องนอนนะคะ ซึ่ง ในห้องนี้จะมีทั้งหมด2โซนนะคะ คือโซนนั่งเล่นและก็โซนพักผ่อนนะคะ พักผ่อนคือที่นอนนะคะ นี่ค่ะจะมีทีวี เครื่องนึง แล้วก็มีเก๊ะตู้เซฟ ตู้เซฟ เพื่อความปลอดภัยของแขกที่มาพักนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นมีชั้นมีกระเป๋า มีที่นี่นะคะเขาจะให้ถุง ให้แขกด้วยค่ะ เผื่อแบบเสื้อผ้าที่เราใส่แล้ว จะได้ไม่ต้องรวมกับเสื้อผ้าอื่นนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ จะมาโซนไอ้นี่โซนนี่ค่ะ โซน พักผ่อนแบบตามอัธยาศัยค่ะ นี่ก็จะมีทีวีเหมือนกันค่ะ เชิญดูมาข้างในเลยค่ะ นี่นี้นะคะก็จะมีโซฟาแล้วก็มีโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งโต๊ะทำงานจะไม่เหมือนที่อื่นอีกค่ะ เพราะว่าที่นี่จะมี แฟลชนะคะ แล้วก็จะมีอินเทอร์เน็ต high speed ซึ่งถ้าจะใช้บริการนะคะ ต้องไปขอ login จากพนักงานก่อนนะคะ โอเคนะคะ และนี่ก็จะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งเป็นโต๊ะทรงกลมนะคะ ซึ่งความโต๊ะทรงกลมนะคะ จะมี ความหรูในตัวเองนะคะ แล้วก็จะมีประกอบไปด้วยโซฟานะคะ ที่นี่จะตกแต่งดีมากๆค่ะ เต็มไปด้วยความหรูหราอลังการ และที่นี่นะคะจะสะท้อนถึงความเป็นเวนิสนะคะ โดยที่จะประกอบภาพ ติดฝาผนังเป็นภาพเรือนะคะ ที่เวนิสของจริงนะคะ นี่คือเป็นภาพวาดนะคะ ค่ะ ส่วนตู้เย็นนะคะ จะอยู่ตรงโซน นั่งเล่นค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะ นี่นะคะ ชั้นนี้ก็จะเป็น มีแก้วน้ำมีกาแฟแล้วก็มี มาม่านะคะ ให้แขก ซึ่งที่นี่ ดีมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็น ตู้เย็นนะคะ ซึ่งตู้เย็นนี้นะคะจะมีระบบเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดว่า คุณผู้ชมหรือแขกนะคะ หยิบไปสักขวดใดออกจากตู้เย็นนะคะ ตู้นี้ก็จะเซ็นเซอร์เลยค่ะว่าเราได้ดื่มเครื่องดื่มในตู้นี้แล้ว เขาก็จะ คิดเงินเราค่ะ ซึ่ง ราคาค่อนข้างที่จะแพง มากๆ10 เท่าเลยค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะพาดูชมวิวนะคะ ข้างนอกกัน นี่คือเมืองมาเก๊าค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ที่นี่นะคะ เมืองมาเก๊าก็จะประกอบไปด้วยแสงสีไฟนะคะ ให้ทุกท่านได้ตื่นตา โอ้โห เกดรู้สึกมีความสุขมากๆค่ะ ที่ได้มาพักที่นี่ โอเคค่ะ และเกดก็คงต้องลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สุรศรีถ่ายภาพน้องเกตรายงานจบข่าวครับผม